สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวของยอดนักเตะแห่งเกาะอังกฤษเนี่ยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันครับ นักเตะคนนี้เองเนี่ยแม้ว่าจะตัวเล็กนะครับผมแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเล็กพริกขี้หนูนะจิ๋วแต่แจ๋วมากๆนะครับผมนั่นก็คือฟิลโฟเดนนั่นเอง แล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เป๊ปเนี่ยหวงที่สุดในทีมแมนซิตี้อีกด้วยนะครับผมสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยพลิ้วไหวมากๆนะครับผมแล้วก็มีความสร้างสรรค์ในการเล่นสุดๆ แม้ว่าอายุจะยังน้อยนะครับผมแค่ 24 ปีเท่านั้นเอง แต่ตัวของเขาเนี่ยก็โดดเด่นเป็นอย่างมากในการเล่นให้กับแมนซิตี้นะครับทีนี้เองเนี่ยนะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นกับนักเตะคนนี้ล่ะ บอกไว้เลยว่านักเตะคนนี้นั้นกำลังโดนดราม่าใหญ่เลยนะครับผมซึ่งดราม่าตรงนี้เองเนี่ยไม่ใช่ดราม่าในสนามครับแต่เป็นดราม่านอกสนามนะครับผมเป็นดราม่าเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเขาจนเพื่อนบ้านเนี่ยทนไม่ไหวแล้วเลยครับตัวของฟิลโฟเดนเองแน่นอนนะครับผมลุคของเขาเนี่ยก็ดูเป็นแบบเด็กเฮลเฮลหน่อยอยู่แล้วถูกไหมดูแบบไม่ใช่เด็กเรียบร้อยอ่ะและดูเหมือนว่ามันก็จะไม่ได้เรียบร้อยจริงๆด้วยเลยครับเพราะว่ามันเกิดเรื่องในละแวกบ้านของฟิลโฟเดนโดยเรื่องราวนี้นะครับผมเพื่อนบ้านเนี่ยได้กล่าวหาว่าตัวของฟิลโฟเดนนั้นได้สร้างความรำคาญให้กับผู้คนในละแวกบ้านใกล้เคียงเป็นอย่างมากและพวกเขาเนี่ยทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วแรกๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แล้วก็พอจะทนกันได้ครับแต่หลังๆเนี่ยมันจะมากเกินไปแล้วเพราะว่ามันอยู่ไม่เป็นสุขเอาซะเลยเฮ้ยแล้วฟิลโฟเดนไปทำอะไรล่ะครับแล้วเพื่อนบ้านของฟิลโฟเดนเองเนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวถึงขนาดที่ว่าได้ไปฟ้องกับสภาเมืองเลยนะครับผมส่งเรื่องร้องทุกข์ไปเลยเกี่ยวกับพฤติกรรมของฟิลโฟเดนอันนี้แล้วก็ส่งจดหมายเปิดผนึกมาด้วยนะครับผมทุกคนจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับโดยเรื่องราวพฤติกรรมแย่ๆของฟิลโฟเดนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมแย่ๆที่เห็นแก่ตัวและทนไม่ไหวแล้วกับนักเตะรายนี้เพราะว่าตัวของฟิลโฟเดนเองเนี่ยนะครับผมชอบเปิดเพลงดังๆเปิดตั้งแต่แบบหัวค่ำยันเที่ยงคืนเลยครับทีเนี้ยบ้านอื่นๆเขาก็ต้องฟังเพลงไปด้วยครับผมมันก็ไม่ได้นอนนะครับแล้วไอ้เพลงที่เปิดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเพลงแบบสบายๆนะแต่จะเป็นเพลงแบบแก๊งสเตอร์นะครับผมซึ่งมันก็อาจจะมีจังหวะเบสหนักๆมันก็ทำให้เกิดความสั่นสะเทือนสร้างความรำคาญให้กับคนรอบข้างได้นะครับผมมีการแบบคุยกันหลายรอบแล้วแต่ดูเหมือนว่ามันก็จะไม่ได้ผลนะครับก็มีการเปิดเสียงดังอะไรเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยแล้วก็นอกจากการเปิดเสียงดังที่เปิดกันบ่อยมากๆเปิดยันเที่ยงคืนแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็เข้าใจได้เลยนะโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะขอความร่วมมือกันเนาะเพื่อให้อยู่กันได้อย่างสันติสุขนะครับผมอย่างไทยเราที่ผมเคยเห็นมาแล้วกันแบบผมไปเตะบอลเนี่ยเขาก็จะมีป้ายเลย ว่าขอความกรุณาอย่าส่งเสียงดังหลัง3ทุ่มหรือว่าในร้านเหล้าอาจจะขอหลัง4ทุ่มในบางละแวกบ้านอาจจะขอ2ทุ่มอันนี้ก็แล้วแต่จะคุยกันนะครับผมแต่มันก็ต้องคุยกันแหละจะได้อยู่ร่วมกันได้ตรงนี้เองเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหมันเปิดดังยันเที่ยงคืนเลยอ่ะมันทนไม่ไหวแล้วแล้วก็เพลงมันก็แนวแก๊งสเตอร์ด้วยมันแบบมันไม่ได้สร้างความอภิรมย์ให้กับการฟังเพลงเลยและนอกจากการเปิดเสียงเพลงที่ดังเนี่ยนะครับผมฟิลโฟเดนก็ยังมีการมาจัดปาร์ตี้อะไรอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับก็ก่อความรำคาญเป็นอย่างมากให้กับเพื่อนบ้านนอกจากนั้นเองอ่ะที่บ้านของฟิลโฟเดนเองก็ยังเลี้ยงหมาด้วยซึ่งหมาเองเนี่ยก็ก่อเสียงน่ารำคาญนะเห่าหอนทั้งวันนะครับผมก็ยิ่งรำคาญเข้าไปใหญ่เลยครับทั้งปาร์ตี้ทั้งเปิดเพลงทั้งเสียงหมาเนี่ยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแล้วนะครับผมเขาก็เลยทนไม่ไหวแล้วส่งเรื่องร้องทุกข์ให้กับสภาเมืองไปเลยซึ่งตำรวจเองเนี่ยนะครับผมเมื่อได้รู้เรื่องนี้จากการแจ้งของผู้คนเนี่ยตำรวจก็บอกว่าถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะมาแจ้งที่สน.ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปจัดการให้นะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับผม ก็ใกล้เปิดฤดูกาลเต็มทีแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าฟิลโฟเดนนั้นจะโดนอะไรกับเรื่องราวนี้ไหมแต่ผมคิดว่าถ้ายอมปรับพฤติกรรมยอมแก้ไขยอมประนีประนอมกันหน่อยเนี่ยก็ดูจะเป็นเรื่องที่จบได้ไม่ยากนักถูกไหมเลยครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงอะไรไม่ใช่ว่าฟิลโฟเดนทำอะไรที่มันจะแบบแก้ไขไม่ได้อะไม่ได้ไปต่อเติมบ้านผิดกฎหมายไม่ได้เอาขี้ไปปาใส่บ้านเขามันก็ยังเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านแต่แค่มันอาจจะส่งมลพิษทางเสียงเนี่ยไปรบกวนคนอื่นเท่านั้นเองนะครับก็หวังว่าเรื่องราวนี้นั้นจะจบลงได้นะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Football World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ